ไปค่ะจะพาคุณผู้ชมใครที่ว่างงานในจังหวัดแพร่จะพาไปดูที่จังหวัดแพร่วันนี้ค่ะ จังหวัดแพร่ค่ะได้จัดงานนัดพบแรงงานแอดแพร่ เปิดตำแหน่งงานว่างกว่า 1,000 อัตรา สร้างโอกาสสร้างอาชีพลดปัญหาการว่างงานค่ะ ที่หอประชุมอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ค่ะนายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เปิดงานนัดพบแรงงานแอดแพร่ เพื่อเพิ่มโอกาสในการสมัครงานแก่ประชาชนผู้ว่างงาน และนักเรียนนักศึกษา ให้สามารถสมัครงานและสัมภาษณ์กับนายจ้างโดยตรง และลดปัญหาการขาดแคลนแรงงานและการว่างงานภายในจังหวัด โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน อาทิหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน สถาบันการศึกษา และนายจ้างสถานประกอบการทั้งในจังหวัดแพร่และพื้นที่ใกล้เคียง ที่เข้าร่วมสนับสนุนและบูรณาการร่วมมือกันในการจัดงานค่ะ
สำหรับกิจกรรมภายในงานก็จะมีทั้งการรับสมัครงานจากนายจ้างสถานประกอบการ 21 แห่งรวมตำแหน่งงานว่างกว่า 1,000 อัตราครับ การรับสมัครผู้ฝึกปฏิบัติงานเทคนิคคนไทยไปฝึกงานด้านเทคนิคที่ประเทศญี่ปุ่นหรือว่า IM Japan นั่นเองนะครับ โครงการ 3 ม มีงานมีเงินมีวุฒิการศึกษาเพิ่มสำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนาทักษะนะครับแล้วก็โอกาสทางอาชีพ รวมถึงการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าของกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน การเปิดรับสมัครผู้สนใจไปรับงานไปทำที่บ้านนะครับ การสาธิตและฝึกปฏิบัติอาชีพอิสระ การจัดนิทรรศการเกี่ยวกับหลักสูตรฝึกอบรมอาชีพระยะสั้น การให้บริการและคำปรึกษาด้านแรงงานจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน การให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเดินทางไปทำงานต่างประเทศ และคลินิกให้คำปรึกษาด้านอาชีพนั่นเองครับ
ดูกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัย ในพื้นที่ตำบลแม่อ้ออำเภอพานจังหวัดเชียงรายค่ะ นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะ พร้อมด้วยนางศินีนาถทองสุข นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงราย พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจประชาชน ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลแม่อ้ออำเภอพาน ที่ประสบวาตภัย ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ได้ลงพื้นที่สำรวจและให้การช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วค่ะ
สำหรับตำบลแม่อ้ออำเภอพานได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนเมื่อช่วงค่ำวันที่ 18 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาครับ ก็ทำให้บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวนั้นได้รับความเสียหายจำนวนกว่า 300 ครัวเรือน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ลงพื้นที่ติดตามการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบให้ครอบคลุมในทุกด้าน และมีการมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบวาตภัยด้วยครับ เชียงใหม่ล่าสุดได้มีการจัดงานเชียงใหม่เมืองสร้างสรรค์หัตถกรรมซอฟต์พาวเวอร์เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจด้วยทุนทางวัฒนธรรม มหกรรมสลาโลก และหมู่บ้านศิลปิน ที่ลานข่วงประตูท่าแพอำเภอเมืองเชียงใหม่ นายศิวะธมิกานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้เป็นประธานเปิดงานเชียงใหม่เมืองสร้างสรรค์หัตถกรรมซอฟต์พาวเวอร์ภายใต้โครงการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจด้วยทุนทางวัฒนธรรมประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สลาบุญรัตน์ ณ วิชัย ประธานชมรมส่งเสริมสลาล้านนา พ่อครูดิเรก สิทธิการศิลปินแห่งชาติประจำปี 2565 สาขาทัศนศิลป์ อาจารย์พรชัยใจมาประธานชมรมศิลปินจังหวัดเชียงใหม่ หัวหน้าส่วนราชการ กลุ่มสลากลุ่มศิลปินและประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเข้าร่วมกิจกรรม
สำหรับกิจกรรมเชียงใหม่เมืองสร้างสรรค์หัตถกรรมซอฟต์พาวเวอร์มหกรรมสลาโลกค่ะจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวมีโอกาสเข้ามาเรียนรู้งานศิลป์ได้ชมได้ช็อปผลิตภัณฑ์ด้านหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้านของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีความสวยงามและมีเอกลักษณ์ค่ะ
สำหรับภายในงานมีการแบ่งพื้นที่กิจกรรมออกเป็น 3 โซนด้วยกันครับ ก็จะมีทั้งโซนกิจกรรมมหกรรมสลาโลก และกิจกรรมหมู่บ้านศิลปินจากกลุ่มสลาพ่อครูแม่ครูและศิลปินจำนวน 50 ท่าน โซนร้านอาหารพื้นถิ่นภาคเหนือและร้านดังในเชียงใหม่ และโซนจำหน่ายสินค้าทั้งแฟชั่นและผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ครับจะจัดขึ้นจนถึงวันที่ 25 มีนาคม 2568 ที่บริเวณประตูท่าแพนะครับที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ
จนถึงวันที่ 25 มีนาคมกับคุณผู้ชมก็ยังมีเวลาเที่ยวอยู่นะ
ใช่ จังหวัดเชียงใหม่ครับล่าสุดวิทยุการบินแห่งประเทศไทยได้มีการจัดอบรมอาสาสมัครบินโดรนลาดตระเวนเฝ้าระวังไฟป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยจัดประชุมเชิงปฏิบัติการฝึกอบรมการใช้โดรนสนับสนุนการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แก่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและอาสาสมัครป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวม 200 คนที่จะช่วยควบคุม ที่มีการควบคุมด้วยแอปพลิเคชัน AeroSky นะครับบริหารจัดการห้วงอากาศและติดตามการปฏิบัติการบินโดรนผ่านระบบออนไลน์แบบเรียลไทม์ภายใต้การกำกับของวอร์รูมศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อสอดรับนโยบายของนางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่มุ่งให้ผู้บินโดรนเฝ้าระวังไฟป่านั้นเข้าใจในเรื่องของกฎหมายการบินการกู้ภัยรวมไปถึงการลาดตระเวนรวมถึงเพื่อเป็นการจัดระเบียบในการใช้งานห้วงอากาศในปฏิบัติการบินโดรนให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดเนื่องจากโดรนนั้นสามารถที่จะขึ้นสูงถึงระยะร่อนของอากาศยานได้เลยครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
Rescue เนี่ยเป็นการเข้าไปกู้ภัยนะครับต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินการกู้ภัย รวมทั้ง ที่จะสนับสนุนเรื่องของพวกน้ำมันที่จะใช้กับเครื่องเป่าใบไม้ ในการควบคุมไฟที่จะต้องเป็นเครื่องมือที่ได้ผลดีนะครับมีเทียบเท่ากับคนมากกว่า 10 คนนะฮะในการที่จะเข้าไปจัดการ ซึ่งต้องมีการใช้งานตรงนี้ แล้วก็รวมทั้งเรื่องของเสบียงต่างๆ ถ้าเข้าไปในป่าลึกหรือว่าต้องมีการ เผชิญกับไฟป่าเนี่ยเป็นวันๆไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการที่มุ่งใช้โดรน
การนำโดรนมาใช้ในภารกิจดับไฟป่าเป็นจำนวนมาก และยังมีผู้ใช้งานที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนอย่างถูกต้อง วิทยุการบินแห่งประเทศไทยค่ะ จึงขอความร่วมมืออาสาสมัครลงทะเบียนเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้อง ที่องค์กรการบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อจัดระเบียบและให้การดำเนินงานเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองค่ะ